ฮะ เนี่ยกะกินยังแต่ว่า อร่อยอร่อย
แกงขาหมูค่ะ
ทำแกงกระด้าง
วันนี้
แกงหมูหวาน หมูแกงหมูหนาว
นะครับ ป้าชอบใส่ไก่แป่งเหรอ
แปลงตลอด
เฮ้ยแป่งตอนไหนไม่เคยเห็นเลย
แปลงตอนเองไปจีน
เหรอ นี่
อันนี้ใส่จีนเนอะ อันนี้ใส่อัน ตีนหมูเนอะ
ขาหมูโช
ขาหมูก็ตึกตีนหมูก็เหมือนกัน อันนี้
อันนี้ยกไปยัง
เดี๋ยวก่อนกา
ผมไม่ช่วยเลยใส่
โอ้ ฮะ
สั่งข้าวหมา
ว่าไปเลย
แล้วเราเราก็ไปลงเฟซละก่อน
ถ้วยดีถ้วยงามอันก็เอาถ้วย อันนั้นมาใส่นู้นนาง
ช่วยยังไง
ถ้วยงามงามมาใส่ถ้วยแกงมาใส่
อ่ะ แล้วเหรอ มันจะเอาไปไหนต่อเนี่ย
ใส่ตู้เย็น
มันจะลงเอานี่ใส่
ใส่อันไหน
อันใส่ที่นี้เจ้านาย
อาจารย์นายกมา
โอ้ยล้น
อันนี้น้ำน้อยเนาะ ฉัน อันผู้ก็ล้างกล้องล้องแล้วก็อันผู้ก็ล้างแล้วก็ แล้วก็อันกินตึงกะล่างหั่นน่ะแกงกะล่าง
มันลำกะ
ล้ำล้ำล้ำ แกงตุงขาหมู
อืม
เปิ้นฮ้องว่าแกงตุงขาหมู
ออกกำลังกายกับบ่ออกก็กินเกือบของอ้วนๆมาแบบนี้
แกงของภาคเหนืออันนี้ แกงภาคเหนือ
เอ้าไปซื้อเขากินแล้วก็ไปเดี๋ยวเขาแปลงเองกินแล้วกะ
ป้าน้องน้อยบอกขายตั้งแต่โควิดแล้ว
ป้าน้องน้อยก็ขายแม่ก็แปลงอยู่ตลอดแล้วว่า
โอ้ ว่าแต่แปลงตลอดมันกำลังเคยเห็นเนี่ย
กะ
แล้วอันนั้นหาอันหนึ่งมาใส่กะ
ใส่กะมันมันห้อน
เปิ้นอันว่าผู้ก็เอาหอมใส่หน่อย
ได้แล้วยัง
เสร็จแล้วค่ะแกงกระด้าง
แกงขาหมูค่ะ แกงขาหมูค่ะ
เอออ่ะ ขึ้นบนเร็วไป แล้วนี่อะไรเนี่ย ฮะ
แกงกระด้าง
เนี่ยกะติเนี่ยแต่ว่า
เจ้า
มันอร่อยก่อ
อร่อยอร่อย
ไหนถ้าจิ้มพอเหรอ
แกงกระด้างหมู เจ้า
อ่ะจิ้มปุ่นว่าเฮ้ยจิ้มพอละคือคือขึ้นหนังเฉยๆว่ะ อ่ะ
อร่อยอร่อย
กะ
ทำกำหนึ่ง
เออเอาตะเกียบตัวเก่าจิ้มเข้าปากแล้วกลับมาจิ้มใหม่
เจ้า เจ้า
อ่ะ
เนี่ย
อ่ะใส่ปาก
เนี่ย
เออเอาแต่แต่เออ เป็นจะได้
อร่อยอร่อยขาหมู แกงกระด้าง
กะอันเนี้ยกะ
เจ้า
อืม ไหนอีแม่กินแล้วยัง ขาหมู หมูกระด้าง อ่ะ ไปกินโชว์หน่อยสิ เออเฮอ เป็นจะได้
อร่อย
เอออ่ะ
พอน้อยทำกัน
อ่ะ